วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นเนาะก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ โอ้เพิ่นกินว่าซั่นฟิตใส่ ต้นโตว่าซั่นเป็ดเนาะ <laughs> นี่แหละเป็ดกินหำ ทั้งกินทั้งฟิตเนาะ อืมมันอิ่มก่อนเนาะจัง สมมุติมันสิแหบทิ่มหมดบ่อิ่มมันแหบกินแต่น้ำเด้ทิ่มหำหมดเนาะ มันกินหมดพู้นแหละจั่งปล่อยแล้วก็มันก็หักไปซอกกินน้ำเองตัวเป็ดตัวไก่น่ะเนาะ อืม ถ่ายให้เบิ่งท่านผู้ชม มักอยู่บ่วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นเนาะวิถีชีวิตชาวบ้านบ้านๆธรรมชาติบ้านๆ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ไปซั้นแหละเนาะ อืมเกลือซุมใหญ่แล้วบัดนี้น่ะเนาะเกลือเป็ดไก่รุ่นใหญ่แล้วท่านผู้ชม กุ๊ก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  มันอยากแห่หน่อยหนึ่งเนาะบางโต เกลือละแม่เกลือหำมันใส่ฟักใส่ต้นกล้วยเด้ เนาะ ต้นกล้วยผสมใส่หำเกลือมันตุ้ยดีเลี้ยงแบบธรรมชาติบ้านๆท่านผู้ชม เลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงเป็ดน่ะเนาะแบบบ้านๆธรรมชาติเนาะ เนาะหำไปซื้ออยู่โรงสีข้าวหั้นเนาะหำอ่อน มาผสมใส่ต้นกล้วย ฟักต้นกล้วยเนาะ เราเลี้ยงดีเด้ละเอียดละออเด้ท่านผู้ชมสมพอเป็ดเพิ่นใหญ่ไวแพร่หลายหั้นแหละเนาะ อืมเราเกลือเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปให้มันอิ่ม เกลือรวมกันทั้งเป็ดทั้งไก่มันกินบ่ทันกันแล้วบางตัวหั้นจ่อยน้อยนะ เอ้ เฮ็ดแบบนี้เอา อืม คันบ่ใส่ต้นกล้วยผัดบ่มัก นี่มันมักใส่ต้นกล้วยได้กินดีดีเดะ จักหน่อยก็หมดนี่นะ ตอนที่กี้หลายโตกว่านี้แฮ่งยุ่มกันบึดเดียวหนึ่งหมด หลายโตญาดกันกินมันแซ่บเนาะ แย่งกันกินหั้นนะเนาะ อืม แย่งกันกินเนาะ แย่งกันกิน ญาดกันกินมันแซ่บ บ่ว่าคนว่าเป็ดว่าไก่เนาะ กินตำบักหุ่งนี่กินหลายคนนี่ก็แซ่บ กินผู้เดียวบ่แซ่บ ประมาณนั้นเนาะ สมเทียบลองเบิ่ง <laughs> ไก่รุ่นนี้ก็เริ่มกินฮำแล้วเนาะ เอาฮำผสมใส่ข้าวเปียน แล้วก็กินทั้งข้าวเปียนนะ สมพอไก่ตุ้ยใหญ่ไวเนาะ แม่ข้าพเจ้า เกลือละเอียดละอออีหลีเราเลี้ยงน่ะเนาะ ได้กินข้าวเปียนต่างหากแล้วให้กินฮำ เฮียนกินฮำพร้อม ผสมข้าวเปียนท่านผู้ชม นั่นแหละเนาะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ของแม่สาวลาวเราเลี้ยง ไก่ขายใหญ่พู้นแหล้วจั่งสิขาย บ่ทันเป็นขายตอนนี้น่ะ อืม เลี้ยงไก่ลาดไก่บ้านท่านผู้ชม อืม อืม น่าฮักบ่เนาะ มักเนาะ ขอบใจเด้อทุกท่านที่มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ วิถีลาวเนาะ วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นเลี้ยงเป็ดไก่ เอาส่ำนี้แหล้วเนาะคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ก็จะลาไปก่อน ขอบใจทุกท่านหลายๆอีกครั้งเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ Thank you for watching อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ได้เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปเนาะ มาให้เบิ่งให้ชมนำกัน มื้อนี้ก็ไปก่อนละ บ๊ายบาย.